สวัสดีค่ะ วันนี้สอปอรื้อเองเลย
บอกแห้งๆ
<laughs> เว้าดังไม่ได้ เดี๋ยวเขาได้ยิน ร้อนแล้ว
ไอ้ควงแบนมาหมด
คืออะไรล่ะ
ไอ้ควงเขียวๆอ่ะเออ
สีเขียวๆเนี่ยเหรอ เอาไป
อืม เนี่ย เดี๋ยวเราสดเดี๋ยวไม่เสียง
ทำอะไรทำไมนานจัง
เออกรอบช่วงล่างครับ เอ้ยเอ้ยพอกู
อันนี้อะไรหยดน่ะ มันเหรอ ไม่มีโอโนนะ
เอ้ยตุ้ยบ่ไปหาผู้สาวบ่
นะผมมียกคุณดาว
เออกูเห็นอยู่อย่าตัวกูหลายห่า
วันคนทำมานะ ไม่เป็นตัว เดี๋ยวถอดถอดซ้ายนี่นะ
เฮ้ย
ดึงออกมาบน
ดึงแต่ว่ามันขาดหนีใช่เหรอตุ้ย
แล้วดึงเลย
ดึงไหม
เดี๋ยว
เออไป แต่มันขาดสายไฟน่ะนะเห็นบ่
ดึงออก
เออ ได้ล่ะ เอา ตัวนี้ละดึงนี่มันติดเครื่องใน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  เออผ่านแล้วไป เราไปใช่ตัวนี้ละ
เบาๆคัดคัดคัดเนาะ อยากมันขาดแล้ว มันจะเบรกกับผม ขาดดูปั๊ม บอกเลย ผมที่กัน ถ้ามันเป็น รื้อไว้หน่อยเดียวเอง รื้อไว้หน่อยเดียวเอง
หรือไปหน่อยเดียวเองเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายๆไปเกี่ยวให้
เหลือ หรือมันขั้นยังไง
<laughs> รื้อไว้หน่อยเดียวเองบอกฝากถึงเจ้าของนา
ทำนิดเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เดี๋ยวไปบ่ายเดี๋ยวให้
บ่ายๆไปเกี่ยวให้
แต่สายก็คงจะเสร็จ
มึงทำมาดามมึง หมดเนาะมึงดามบึ้ดตึ๊บตึ๊บเลย
เดี๋ยวตัดต้นต่อ
เย็บยังเนี่ยใส่มือเนี่ยไปเลยละ
รถมันหนักน้ำหัวน็อตน้ำต่ออะไร
ทิ้งยอมเกิด ไอ้น้องเกิดได้เด็กหน้าน้ำมันดามดีๆนะเหมือนแต่สีดำ เรื่องที่นี่
แกพัก
ดีดีงามมือดู ปวดเอวเจ็บดี
เดี๋ยวน้ำไม่ใช่
พ่อหนากับพ่อหนาพูด ไปเฮ็ดอยู่หน้ากับสิงามกว่านี้เลย
เนี่ย
อะไรว่าบ่เกียกันเท่าหน่อย
เครื่องมาแบตมันรถขนาดนี้เลยเครื่องมาแบตติดกลางคอหัก ใช่หอดมือเลย ยังไม่จริง
ต้องเชือกขาวใส่เชือกโบ
เอาใหม่ทำเครื่องเลย
ใส่เครื่องนะ
คนละขางนะ
เครื่องนะ บนเทือนเดี๋ยว
ใส่ไหม
มันเออขนาดเครื่องรถไถยังหนักเอ็นอยู่
เรียบร้อย
โอ้เครื่องรถไถสองร้อยโลร้อยกว่าโลนึงนะมึง
ฝั่งว่าที่สี่คนเลย ขาอ่อนขาปีอยู่ที่โรงสีอยู่
บนเทือนหรือ จากรถไม่มีเครื่องรถที่เจ็ด
ห้าร้อยโลเดี๋ยวเว้ย
ประมาณ
ประมาณห้าร้อย สี่ร้อยห้าร้อย
ก็โบลูกหน่อย ที่มันมาเลย
เอาโบมาโบอยู่บ้านนี่อยู่เลย
โบยัง
โบนี่แบบร้อยที่เจ็ดนี่แบบ
แม่นบ่
ตัวมันร้อยที่หาเช็คกันไหนมั้ง
ต้องถามอาจารย์
ไปได้
ได้
ไอเห็ด
เออโบที่สี่มันของมันยังไงของ
โบโบรถใหม่นะตอนโบตอนที่หา
เออ
แต่ที่มันเรียน
เอาจะไปด้วย หมดแล้ว
ติดเสื้อสายเสื้อสาย
ฮะ
ดึงติดเสื้อสายดี
ติดสายไฟว่ะ
ไกลๆว่าหนีบนะให้เอาเรื่องไกลๆมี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 ตัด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 เอาไปได้ รถคันนี้แหละ มาขาวๆเนี่ยครับมึงเราทำไหมมากเลย
ไป ไปบ่ สายขาดเด้อ
ไฟขาดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวนี้น้ำตุ้ย มันเป็นสามทางเลย
สูอะไรหน่อย
กูตายนี่กูตายมึง กูตายมึง
เรื่องอะไรวะไทย
ทายนเนี่ย
ไปไทยยังบ่ไทยบ่บอกก็บอกน้ำเขาได้ตี
มันมีแล้วนะ
กี่นาทีแล้ววะ
เย็นนะ
ไปตั้งไว้บ่ปากบ่ตีก็ บ่เป็นหมองมานอน เอฟ ซี เอ้ยหมองยืน
เปลี่ยนถูกผมหาทางเขียนดี
เอาตัวไหนลงก่อนห้องฟ้าตู้บ่
ฮะ
ฟ้าตู้บ่เอาถอดน็อตแล้วเลยเดี๋ยวจะจมลง
ตัวไหนตู้นะ
บ่ฟ้า
ฝามันข้างบน
หนักชิบหายเลย
เอาเอาลงเลยวะ จะบ่ไหวอยู่บ่
ได้อยู่ว่าสามคน ตัดออกไว้เลย ตะแกรงหรือจะเอาตะแกรงลงก่อน ตะแกรงกับถอดแล้ว
นี่นะ
แม่น นี่โจมทีเลยครับ
นี่เลย
ออกทางเลยว่ะ
เอาออกไปไหนอ่ะเอาไปไหนมันออก
เจวันสิบสองเหรียญเงินกดใส่ผ้า
เอาเนี่ย
อืมแล้วถ้ายกขึ้นเขาบิดนี่
หมุนบ่ได้ครับเข้ามาข้างบน หมุนงัดเอา
เอ้ยมึง
เดี๋ยวภาพมันหมุนไปดูเข้ามา
อืม ไม่ขาดเอา ทิ้งมาไว้นี่เขาก็ดึงเลย
ถ้าผมมีหมุนบ่ตัวนี้มีมีเข้ามีอย่างบ่
บอก
เข้ามา
อีหยังดู
แต่ย่างอยู่มีเลยตัวนี้ไปหมุน
นี่หมุนหมุนนี่ได้เลยตัวนี้
หมุน
ตัวนี้เข้ามาเข้ามา
ตัวนี้ก็เข้ามาหมุนเลย
ก็มา เฮ็ดบาปมาโอ้
หมุนนี่ได้ไหมเท่านี่ไหมเนาะหมุนหมุนมาหลัง
โยกเดี๋ยวว่ามัน
ไอ้มันเป็นเข้าตะเกียง
ถอดสายพานนะ
นะ
ถอดสายพานก่อนนะ ไปไกลตัดหลบยังเอา
ไอ้นี่เลย
อีกอีก
โอเค เอาลงได้ไปบ่
เอาลงข้างล่างเอาขึ้นแล้วทางพี่เลยเอาทางพี่กันเอาทางพี่เลย
เอ๊ะ
เอามาทางหาเฮาเลย
คือบ่มา
เออมันติดเอียงกันได้บ่
พูดดิบอกว่า
เมื่อกี้เขาไป
จบจบจบ เออนั่นละ ดึงเลยไหม
อ๋อ ออกมาแล้ว
ตื่นเข้ามามึง
มาคือ
มาดีวะมาใจ นี่วะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวน้ำซิ่ง
ง่ายปันมา
รถอะไรเนี่ย
รถอันนี้แหละ
รถถัง
เอาอันนี้ลงไปหมดก่อนทับข้อมันหมด
<laughs>
มันปล่อยขิด
มันบอกว่าให้หนูรับให้หนูรับแล้วมันก็ปล่อยให้หนูรับคนเดียวน่ะ
มันสิรับ
หน้าทิ่มลงอันนั้นเลยดีอันนั้นไม่บาดหน้า
เอ้ย นั่นแหละหนูสิ่งที่ต้องการ
ยางได้อ่อมรถ
ไม่เอามีเอาพี่
ไอ้ปลาตู้บน
กังหุ่มพาดขึ้นแล้วไปทั้งที่ ตุ้ยขึ้นไปมันอีกบาดทะยักนั่ง
<laughs>
บาดทะยักนั่ง
บัวบาทอยาก
จับพาดอีกลายหนึ่ง โอ้ยสมเนียนอีหยังบุกเขียนาทีจะของนั่งอยู่สมอกสเม
นั่ง
บูบูเวียกหูงานเลยสมเนียน
เอาก็เฮ็ดอยู่ได้หรอว่าหันนี่แม่
แรง
ครับเจ้าของ
บ่ได้งัดยากเนาะขึ้นแล้ว งัดแล้วเอาลง
เอาผูกใส่ไว้กับต้นไม้เลย
แมน
ฮะ
ฟังพี่ไหม มันบอกฟังพี่
ขึ้นแล้ว
ขึ้นอยู่ฟังคุณฟังพี่
กูขึ้นเลยที่ว่าจะขึ้นละ
เอาใจสบายใจเลย
ใกล้แล้ว
งัดกิ่งลงทุนหรือเปล่า
จะบรรลุให้แกก่อน
หรือใกล้หมดแล้วนะไม่ใช่ว่าใกล้เกี่ยวได้แล้ว
สับเปลือว่าต้องใส่แค่ของใหม่
บัว
จะได้ขึ้นไม่แล้วว่ากับเบิ้งข้างในนี่
ใส่ของใหม่เลยวะ
ไม่เหลืออะไรเลย
รถเก่าคันยาก รถเงินสูงลงไปข้างกลาง
ไอ้ใช้รองเท้าเซฟตี้ไหมไปสั่ง
นี่ดิ
หัวเล็กหัวเล็ก
เซฟตี้แล้ว เกือบบูด จังมุมุน
มีซอฟอเซฟตี้ตูนมากเลยเนาะ
เจอเดียว
เสือเสือเสือดิบ่มีเสือออกงานอะไรบัดนี้
ไปอยู่ก็แกเลย บ่มีเสือแล้วต้องสั่งไม่ด่วนเลย
กี่หรือไป
ไปเที่ยวว่ามีเสือเลย บ่ซีเรียสนะใส่ตัวนี้ก็ได้หรอก
บอบอหัวหน้า ปล่อยก็
เออทับหัวบักตุยเด้เดี๋ยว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 คันรถออกแล้ว
อย่าฟ้าว
เออ ทำไอ้ซื้อ
เดี๋ยว ถิ่มด้วยใส่บักตุยตายคอร้อยเลยเบาๆเด้อนั่น
ตัวนี้เฮ็ดไม่อยู่บ่
เฮ็ดใหม่ตัว
เอาเอาจิ้มลงไปไปได้บ่
อ๋อถิ่มลงมาเลยตุยถอย
แม่นบ่ล่ะ
นี่ยังไงบ่
ถอยไปพุ่นถอยมายังผี
มันน่ะเลียดยังไง
เอาเลียดออกหมดเอาเลียดออกเร็วๆใส่เก็บ
คือจะงามดีนะตัวนั้น
เอาถือไว้ป่ะ
ก็เอาเดินไปด้วยเลย
อันไหนอันนี้เหรอ
เออ
แทงหมอออกหมอลอยมึงอันมาเกอ
ยกลงดีกว่ามั้งหัวหน้า
เก็บออก
ไปเดี๋ยว
ถอยมาที่ละ
หาพ่อได้บ่
หามมันต้องสี่คนเนี่ยยังหามหรือเสียวลงข้างหลัง
แม่นบ่ ลงไปทางหลังบ่
ตอนลงมาข้างหลังกระไดปอ
ต้นตุ้ยวิ่งมึงเหยียบบ่น่ะตุ้ยไม่แข็งยกเดี๋ยวยกตอดไปทางหลัง
ได้อยู่เหยียบยกได้อยู่
เออขึ้นมาขึ้นมา
ดันมาข้างหลังอ่ะ
บาดมือเด้
เดี๋ยวจะสอบบ้าง
ขึ้นมา
ลงมาแล้วสิครับ
ยกยกขึ้น
เว้ย
ตูดบอสนี่ครับว่างลง
นี่บอกหูยืดจิต
ตูดเอา
ที่พลังอยู่
เฮ้ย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 
เหยียบเจ้าคนเลยครับ
ดึงไว้ดึงไว้เด้อบ่เอาหัวปล่อยหัวมันไหลลงไปซักไว้
เอาหัวลงมา
ไปทิมได้บ่
เอ้ยโอ้
ปัง
เฮ้ยเป๊ะ
พอดีเลย
ยาง
โอเค
เลยวะ
ยอดเท่า
เฮียนอนว่ะ
แม่นแม่น
เอากระโปรงมาห้อง
เอาน้ำปูเบี้ยวเขา
เอากระโปรงไปห้องย่างมาที่นี่
น้ำปูเขาเขา
ย่างไร
นะเฮ้ย
แมน
ตู่ เกใส่กัน
สูตรละดึงดึง
ตัดออกได้หลายมันจังลุ่งเขาว่าสูตร
แมนเอาเอาเขาใส่ฟอนหนึ่งมาตกผีฟอนเพื่อ
ตัดออกให้เหลือ แม่น เป็นฟอนไฟฟอนมันคือเขา
ขาเกี่ยวเด็กคือเก่า
ไหนกันนึกเอา
แมน
โอเค
สองนี่คือใส่วงเดือนทีให้เหรอ
เดี๋ยวเรา รอดู
มากกว่าไว้ปะดิ
มันบ่มีแล้วคนเดียวมันเหมือนแล้ว
ถ้า
โอ้หอยปูดอกผู้ดี
อันนี้เราก็แกะ
เยี่ยวได้
สาย
ตัดเป็นไม่มีดไหมมึงไม่มีตัดเอา
ก็เบิ่ง
มันเอาไปมีแล้วฝาฝาฝา
ไม่มีดไหมเอาไปตัด
ยังมันสิลืมความสามารถของคนไปได้
จาจืดเยอะแยะ
ไม่มีใครอยู่ขาขอบเลย
มีจาจืดไหมมือสอง
เออ
เราเข้าไปเหลือเอามูลดีๆเลย
อืมถูกแล้วไหมไม่จะได้ถอดได้อีกไหม